สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับถ้าหากแฟนบอลท่านไหนนะครับอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ เริ่มต้นกันที่ ลอเรนสันนะครับกูรูหนังชื่อดังออกมาวิเคราะห์เจาะลึกถึงเกมที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคืนนี้ เป็นที่เข้าใจกันว่าปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับอยู่อันดับที่เก้าของตารางพรีเมียร์ลีกด้วยสามสิบคะแนนจากการลงสนามยี่สิบนัด ซึ่งเกมล่าสุดนะครับเพิ่งถล่มนักบุญแดนใต้แห่งเซาท์แฮมป์ตันสามประตูต่อหนึ่งส่วนทีมเยือนครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ที่สองครับมีอยู่สี่สิบคะแนนจากการลงสนามทั้งหมดยี่สิบนัดซึ่งเกมล่าสุดนะครับเพิ่งเปิดบ้านพ่ายกับดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อสองนี่คือสี่ประเด็นร้อนก่อนเกมในคู่นี้มาร์ค โรเดนสันนะครับได้ออกมากล่าวว่าผมรอคอยที่จะได้เห็นมาร์ตินโอดิการ์ดกองหลังที่เพิ่งย้ายมาจากเรอัลมาดริดมาร่วมกับอาร์เซนอลด้วยสัญญายืมตัวขณะที่แง่ของผลงานของทีมต้องบอกว่าพวกเขากำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีจากที่ชนะมาห้านัดนะครับจากหกนัดหลังสุดในลีกแม้ในเกมเอฟเอคัพนะครับจะพ่ายกับเซาท์แฮมป์ตันก็ตามส่วนทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่โชว์ฟอร์มได้ดีมาก่อนหน้านี้แล้วเพิ่งมีผลงานที่น่าผิดหวังจากเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแล้วก็พ่ายไปนะครับ แต่ผลงานในลักษณะนี้ของทีมโซชาเองเนี่ยมีหลายนัดแล้วนะครับที่เล่นในเกมในบ้านและก็ผมคิดว่าเกมนี้น่าจะเป็นเจ้าถิ่นสามารถเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่ง สำหรับข่าวต่อไปครับไมเคิลโอเว่นอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษมั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกชนะอาร์เซนอลถึงรังเอมิเรตสเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนวันเสาร์นี้อดีตดาวยิงปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชื่อว่าต้นสังกัดจะกลับมาคืนฟอร์มได้หลังนัดล่าสุดนะครับที่แพ้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยคาบ้านเนื่องจากทำผลงานได้ดีเวลาออกไปเล่นเป็นทีมเยือนแล้วก็มาคาเรสฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษเนี่ยมีความอันตรายในจังหวะเล่นโต้กลับเร็ว โอเว่นมีการเปิดเผยผ่านเบสวิกเตอร์ว่าอาร์เซนอลกลับมาทำผลงานได้ดีหลังจากที่ฟอร์มแย่ก่อนเข้าสู่ปีใหม่ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดจนกระทั่งมาพ่ายให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคาบ้านของพวกเขา ผมประทับใจอย่างมากกับการเล่นที่เป็นทีมเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาเนี่ยยังคงใช้เทคนิคเหมือนกับที่เล่นกับลิเวอร์พูลทั้งในบ้านและก็นอกบ้านผมเชื่อว่าเกมนี้นะครับพวกเขาจะสามารถเอาชนะอาร์เซนอลได้อย่างแน่นอนมาคาเรสฟอร์ดเป็นนักเตะที่รับมือได้ยากในเวลาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเล่นในจังหวะโต้กลับเร็วและถ้าหากพวกเขาอยู่ในฟอร์มที่เหมือนกับเจอกับลิเวอร์พูลแล้วแล้วก็ผมก็เชื่อว่าเขาจะมีชื่อในการทำประตูก่อนที่สุดท้ายแล้วเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะสามารถอาร์เซนอลสองประตูต่อหนึ่งไปได้นะครับนี่คือสิ่งที่โอเว่นทิ้งท้าย สำหรับข่าวต่อไปครับสโมสรวีแกนแอตเลติกนะครับยังไม่สามารถหาทางกลับมาอยู่ในพื้นที่ของพรีเมียร์ลีกได้นับตั้งแต่ตกชั้นไปเมื่อซีซั่น สองพัน สิบสองถึงสองพันสิบสาม เนื่องจากเจอมรสุมอย่างหนัก มีการเปลี่ยนแปลงของทีมอยู่หลายครั้งทำให้ประสบปัญหาด้านการเงิน กระทั่งล่าสุดนะครับมีการรายงานว่ากลุ่มนักลงทุนประมาณ สามสิบแปด ราย ได้ยื่นข้อเสนอในการเทคโอเวอร์วีแกนผ่านทาง อี เอฟ แอล โดยหนึ่งในนั้นก็คือดารอนกิฟสันนะครับอดีตแข้งดังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรวมอยู่ด้วย รายการหนึ่งนะครับมีบอกว่ากลุ่มนักลงทุนของกิฟสันเนี่ยคือหนึ่งในนั้นเป็นตัวเลือกลำดับต้นๆที่อาจจะได้สิทธิ์เทคโอเวอร์วีแกนเนื่องจากมีผู้สนับสนุนที่มีฐานเงินอันแข็งแกร่ง แล้วก็มีคิวที่จะประชุมออนไลน์กับคณะกรรมการฟุตบอลลีกของอังกฤษในสัปดาห์นี้ เพื่อหารือรายละเอียดความเป็นไปได้ในการถือหุ้นในสโมสร สำหรับแข้งดังวัย สามสิบสาม ปี คือหนึ่งในเด็กปั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในทีมชุดใหญ่ เพียงเวลาสั้นๆลงสนามไป สามสิบเอ็ด นัด ก่อนย้ายไปที่เอเวอร์ตันซันเดอร์แลนด์ และปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับซันฟอร์ซิตี้ในศึกลีกทู นอกจากนี้นะครับกิฟสันยังคงสวมยูนิฟอร์มเดลติกนะครับวีแกนในซีซั่น สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เช่นกัน สำหรับข่าวต่อไปครับเฟล็ดกองกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความดีความชอบที่ทำผลงานออกมาได้ดีนะครับจนทำให้ลุ้นตำแหน่งแชมป์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ก็เพราะสองมิดฟิลด์อย่างบรูโน่ เฟร์นันเดสและก็พอล ป็อกบาเพราะเด่นทั้งเรื่องผลงานซึ่งออกมาโดยรวมแล้วนะครับมีความกระตือรือร้นอยู่ในสนามซ้อม ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงตามหลังของแมนซิตี้แต้มเดียวนะครับตลอด สาม เดือนหลังสุดเนี่ยเพิ่งแพ้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดซึ่งกองกลางวัย ยี่สิบเจ็ด ปีเผยเหตุผลสำคัญจากทีมเนี่ยมีสปิริตตั้งแต่บรูโน่ เฟร์นันเดสเมื่อมา สิบสอง เดือนที่แล้วนะครับซึ่งตัวเขากับดาวเตะโปรตุเกสรายนี้กลายเป็นเพื่อนซี้ทันทีเพราะสื่อสารภาษาเดียวกันผมสนิทกับบรูโน่ เฟร์นันเดสแต่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราทุกคนเป็นเพื่อนกันมันเป็นเรื่องที่ดีขึ้นไปอีกในการสัมผัสกับทุกคนล้วนต้องการสิบเอ็ดตัวจริงการให้สัมภาษณ์ของเมลออนไลน์ในมื้อซ้อมผู้เล่นทุกคนใส่สุดความสามารถพุ่งเสียบพุ่งทะยานไปข้างหน้ารวมถึงผมด้วยรู้สึกอย่างนั้นจริงๆหรืออย่างกรณีพลาดแข่งเกมไหนไปจะเศร้าเพราะตัวเองอยากลงสนามจำเป็นต้องได้แข่งเข้าใจใช่ไหม อย่างในฤดูกาลนี้นะครับพอพ็อกบาผมและนักเตะคนอื่นเนี่ยผลงานระเบิดออกมาส่งผลให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพุ่งเช่นกันพอพ็อกบากล่าวเสมอว่าอยากทำผลงานให้ดีขึ้นลงเล่นมากขึ้นชนะมากขึ้นซึ่งล้วนแต่เห็นในการฝึกหมอนั่นมากความสามารถเราล้วนมักเห็นในทุกๆวันแต่ผมเองอยากรวมผู้นำของทีมไปด้วยเขาคือโซชาเพราะเมื่อพูดถึงสโมสรแห่งนี้บอสคือคนที่นำวิธีการอ่านใจนักเตะเข้ามาอย่างปรุโปร่งสามารถช่วยให้เราเล่นได้ดีควบคู่กับการเสริมความมั่นใจเขาไม่ต้องพูดมากแต่เป็นลักษณะคนจุดประกายบอกให้เราก้มหน้าก้มตาเล่นไปแล้วมันจะสัมผัสถึงความไว้เนื้อเชื่อใจที่เกิดขึ้นจริงนี่คือสิ่งที่เฟสทิ้งท้ายนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ